สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาคัดลูกกบซามูไรบลูกันนะครับผม อันนี้ก็คือเป็นลูกซามูไรบลูนะครับผมจะเห็นว่าได้หลายสีเลยนะอ่าสีแรกที่ผมจะให้ดูนะครับ อันนี้นะ อันนี้เป็นพิคาจูนะครับ สีแบบนี้นะฮะ จะเป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็มีสี่จุดนะครับกลางหลังนะฮะ แล้วก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ เป็นสีเหลืองไม่มีลายนะครับ อันนี้จะเรียกว่าซูเปอร์พิกาจูนะครับ สังเกตนะครับ อันนี้ก็สวยนะ ก็คือเป็นสีเหลืองไม่มีลายเลยนะครับ แล้วตัวเขาก็จะเนียนๆใสๆนิดนึงนะ อันเนี้ยสวยมากเลยนะฮะ แล้วก็มาดูอีกตัวหนึ่งนะ อันนี้ก็คืออันเนี้ยไฮไลท์ของคอกนี้เลยนะ ที่ที่ทำนะครับผมที่บีดออกมานะ ตั้งใจทำให้ออกมาเป็นสีนี้นะครับ นี่นะฮะ สีซามูไรบลูนะ นี่ นี่นะฮะ จะเป็นสีเขียวอมฟ้านะครับ แบบนี้นะครับผม ซึ่งสีเขียวแบบนี้มันไม่ได้เป็นทุกตัวในคอกนะ อันเนี้ย อันนี้ก็จะไม่ ตัวนี้ก็จะไม่เป็นนะฮะ นี่นะ เห็นไหมฮะ ก็ที่เห็นจะมีตัวนี้นะ จะมีตัวนี้ พอตัวไหนนะครับที่สีออกแบบนี้นะฮะ ผมจะแยกไว้นะ แล้วเวลาผมขายผมจะวงเล็บว่าเป็นตัวคัดนะครับ ก็คือคัด คัดตัวลูกนะฮะ ที่สีแบบนี้คัดแยกออกไปก่อนนะ จะได้ จะได้เป็นการแบบแยกเกรดนะ อย่างตัวนี้ ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ ตัวนี้ก็ ก็ถือว่าเป็นซามูไรบลูเหมือนกันนะ แต่พอสมมติเราแยกไปแล้วนะครับผม สีเขาอะอาจจะเปลี่ยนได้นะครับ สีเขาอาจจะเข้มขึ้นจางลงได้นะ แต่ว่าอันนั้นไม่ใช่ปัญหานะครับ เวลาเราคัดนะครับ เราจะดูว่าเนี่ยเขาตอนเด็กๆนะเขาเคยเป็นสีนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวตอนโตนะครับ เขาก็จะมีโอกาสที่จะกลับมาเป็นสีนี้ชัดขึ้นได้อีกนะเพื่อนๆนะ ก็เลยจะมาอธิบายเพื่อนๆนะว่าคำว่าตัวคัดนะของซามูไรบลูของผมนะฮะ เป็นยังไงนะ ก็คือเป็นตัวแบบเนี้ย ตอนเด็กๆสีแบบเนี้ยจะคัดไปก่อนนะ จะแยกไว้ก่อนนะครับผมจะไม่ได้ไม่ได้อ่าจะไม่ได้เลี้ยงปนกัน แล้วก็ไอ้นี่นะ จะเป็นคนละตัวอ่าเป็นคนละสีกับแบบนี้นะ แบบนี้ก็แบบนี้ก็คือไม่คัดนะ ถ้าแบบไม่คัดนะครับ โอกาสนะครับ โตไปนะ ก็ก็ยังมีสิทธิ์ที่จะติดสีฟ้าได้นะเพื่อนๆ แต่เพื่อนๆต้องเอาไปลุ้นหน่อยนะ ถ้าแบบในคอกเดียวกันเนี่ย อย่างตัวเนี้ยต้องเอาไปลุ้นนิดนึงนะเพื่อนๆ เพราะว่าตอนเนี้ยมันยังยังไม่เห็นนะ แต่อนาคตนะครับผมอาจจะเห็นก็ได้นะ อันเนี้ยตอบไม่ได้จริงๆนะ อย่างสีแบบเนี้ยเพื่อนๆต้องเอาไปลุ้นกันต่อนะ ถ้าอยากจะได้เป็นแบบเป็นสีออกสีสีเขียวปนฟ้าแบบเมื่อกี้นะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเลือกตัวคัดนะครับผม เลือกตัวคัดนะ มันก็จะจะได้สีประมาณนี้ แต่พอเอาไปแล้วเพื่อนๆเลี้ยงสีเขาอาจจะเปลี่ยนได้อีกนะ อันนี้ต้องบอกไว้ไว้ไว้ก่อนเลยนะ อาจจะเข้มขึ้นจางลงได้อีกนะ แต่ว่าสักวันหนึ่งนะครับเขาก็จะกลับมาเป็นสีแบบนี้นะ อันนี้ผมพูดได้เลยเพราะว่าผมเลี้ยงมาแล้วสองชุดเลยนะ เลี้ยงจากตัวเล็กๆ แล้วก็มาเป็นตัวเต็มวัยนะ ผมเลี้ยงมาสองชุดแล้วนะ พฤติกรรมเขาก็จะเป็นประมาณนั้นนะเพื่อนๆ อันนี้ก็ มาเล่าให้ฟังกันนะครับว่าซามูไรบลูนะครับที่เป็นแบบเป็นแบบคัดนะครับ คัดแบบไหนอะไรยังไงนะเพื่อนๆก็จะได้ไม่งงกันนะอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนๆสนใจไงก็ทักมาได้นะครับสวัสดีนะครับ